ทีมยูเนี่ยนโคราชนะครับก็พร้อมที่จะลงสนามในศึกฟุตบอลโคราชซุปเปอร์ลีก 2024 เกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเสิงสางยูไนเต็ดชิงตำแหน่งจ่าฝูงในสัปดาห์นี้ครับ ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันโคราชซุปเปอร์ลีก 2024 หลังจากที่ผ่านการแข่งขันไปแล้ว 3 สัปดาห์ ซึ่งได้มีการพักการแข่งขันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา จึงเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็จะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ โดยมีเกมที่ทีมรองจ่าฝูงอย่างทีมยูเนี่ยนโคราช ที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมจ่าฝูงอย่างทีมเสิงสางยูไนเต็ดซึ่งผลงานของทั้งสองทีมก่อนหน้านี้ เริ่มจากทีมยูเนี่ยนโคราชผ่านการลงสนามไปแล้ว 3 เกม สามารถเก็บชัยชนะได้ 1 เกม และเสมอ 2 เกม มีทั้งหมด 5 แต้ม ส่วนทางด้านทีมเสิงสางยูไนเต็ดผ่านการลงสนามไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 เกม มีทั้งหมด 6 แต้มเต็ม โดยนายกฤษดาเสริฐกระโทกประธานสโมสรฟุตบอลยูเนี่ยนโคราชได้ออกมาเชิญชวนแฟนฟุตบอลร่วมชมเกมการแข่งขันในสัปดาห์นี้ซึ่งทั้งสองทีม นะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อหวังเก็บชัยชนะในเกมนี้ และยึดตำแหน่งจ่าฝูงของการแข่งขันฟุตบอลโคราชซุปเปอร์ลีก 2024 นี้ให้ได้ ซึ่งกระแสของการแข่งขันในรายการนี้ก็กำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนในแต่ละพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมา ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อพัฒนาความสามารถไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพต่อไปในอนาคต
ก็ถือว่า สองทีมเนี่ย เต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพนะครับในท้องถิ่น แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าวันที่ 20 เสาร์ที่ 20 เมษายนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมระดับบิ๊กแมตช์นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชแล้วก็แฟนบอลของยูเนียนแฟนบอลของเสิงสางยูไนเต็ดนะครับ ก็ไปให้กำลังใจทีมรักของตัวเองได้นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นเกมมันระดับ 5 ดาวครับ 5 ดาวครับ เชื่อว่าอยากจะให้ทุกคนไปสัมผัส บรรยากาศการเชียร์ฟุตบอลแบบบ้านๆแล้วก็มีคนดูเยอะแยะ สนุกครับ ผมเชื่อว่าถ้าใครไม่เคยสัมผัสบอลแบบนี้นะครับ ก็ยินดีแล้วก็มาช่วยให้กำลังใจทั้งสองทีมด้วยครับ ก็สำหรับของยูเนียนโคราชก็สามารถไปได้ในเพจยูเนียนครับยูเนียนโคราชนะครับ ส่วนของเสิงสางก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจเสิงสางยูไนเต็ดได้นะครับ หรือในเพจกลางนะครับ คือเพจของโคราชซูเปอร์ลีกก็สามารถไปติดต่อ สอบถามในเรื่องของสินค้าที่ระลึกไปอุดหนุนกันนะครับ เพราะว่าเสื้อหนึ่งตัวที่ท่านซื้อเนี่ยคือมันเป็นแรงผลักดันให้สโมสรมีงบประมาณในการที่จะประชาสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปในลีกครับ
ทั้งนี้ทีมยูเนี่ยนโคราชมีโปรแกรมที่จะลงสนามในศึกฟุตบอลโคราชซุปเปอร์ลีก 2024 ด้วยการเปิดสนามกีฬาค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมา ต้อนรับการมาเยือนของทีมจ่าฝูงอย่างทีมเสิงสางยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 20 เมษายน 2567 เริ่มทำการแข่งขันในเวลา 16 นาฬิกาด้วยการแข่งขันอีก 2 คู่ เริ่มจากทีมด่านเกวียน FC ทีมอันดับที่ 5 ของตาราง จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับสุดท้ายของตาราง อย่างทีมทานปราสาทเพชร FC ในวันเสาร์ที่ 20 เมษายน 2567 และในวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 ทีมปักธงชัยยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมขามสแกแสง FC เริ่มทำการแข่งขันในเวลา 16 นาฬิกาครับ